เนาะเจอกันสองครั้งนะครับ ของเทอมที่สอง ก็คงทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ วันนี้มีเพื่อนมาเรียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนใช่ไหมครับ มาน้อยจังวันนี้ หรือมาเท่านี้
สิบคนค่ะ
ขาดไปไหนอีก
เป็นครูคนหนึ่งอะ
อ๋อครูอีกคนหนึ่งโอเค เดี๋ยวคาบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาย้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวย้อน อ่า จากที่เราเรียนไปเทอมหนึ่งแล้วแหละ เพื่อจะได้ให้เรานะครับจำได้มากยิ่งขึ้น โอเค ใครมีหนังสือก็ดูตามได้นะครับ หน่วยที่สอง อันนี้นะครับ หน่วยที่สอง ความรักและความผูกพันในครอบครัวเรานะครับ อ่า ถ้าใครมีก็เปิดตามครูได้นะครับ หน้าไหนลูก
ยังหาไม่เจอ
อ่า เดี๋ยวลองหาดูแล้วก็แจ้งเพื่อนว่าหน้าไหนนะครับ หน่วยนี้
อ่า หน้าที่
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบยี่สิบหก
อ่า ยี่สิบหก นะครับ แน่นอนนะครับ คำว่าความรักนะครับ แล้วก็ความผูกพันในครอบครัวเราเนี่ย หลายๆคนเนี่ย ช่วงเรียนออนไลน์เนี่ย ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็คือไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ อาจจะนั่งเรียนออนไลน์ เก้าโมงถึง สิบห้านาฬิกานะครับ ที่เหลือก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ เป็นในส่วนของความรักและความผูกพันในครอบครัวเรา เราจะมีวิธีการ อ่า ให้ความรักท่านยังไง หรือว่าท่านจะให้ความรักเรายังไงนะครับ นี่ก่อนอื่นต้องรู้จักคำว่าสมาชิกในครอบครัวก่อนนะครับ คำว่าสมาชิกนี้ก็คือเป็นครอบครัวที่มีความสำคัญมากนะครับ เราเกิดและเราโตขึ้นกับท่านนะครับ โดยที่เรามีคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเราไม่มีพ่อแม่เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะมานั่งเรียนได้ ถ้าคุณครูเทพนะครับ ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นครูได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลนะครับ และก็ต้องเชื่อฟังผู้ปกครองทุกคนนะครับ ที่เลี้ยงดูเรามา ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ เขาบอกว่าครอบครัวของคนไทยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปอีกเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน บางคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะเสียชีวิตเนาะ อยู่กับตายาย เพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจว่าเรามานั่งเรียนเนี่ยนะครับ มานั่งเรียนได้เนี่ย แสดงว่าเราแบบหนึ่งแหละเกิดมาครบ สามสิบสอง ประการนะครับ ที่เราได้มานั่งเรียนด้วยกันเนาะ ถ้าเกิดเราเกิดมาแบบ ไม่ครบสามสิบสองก็อาจจะทำให้เราเป็นไงครับ ฟังก็ไม่ได้ หูหนวกตาบอดอย่างนี้นะครับ อ่าอันแรกเลยครอบครัวเดี่ยว ก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกพ่อแม่ลูกนะครับ อยู่ด้วยกันสามคน พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยานะครับ สามีก็คือคุณพ่อ ภรรยาก็คือคุณแม่นะครับ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะ สามีคือพ่อ ภรรยาคือแม่ ซึ่งพ่อกับแม่เราเนี่ยครับ บางครอบครัวอาจจะเป็นชายกับหญิงนะครับ หรือบางครอบครัวก็อาจจะเป็นชายกับชาย ชายอยู่ด้วยกัน หรือหญิงกับหญิงก็มีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวเนาะ ก็คือไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย มีแค่พ่อแม่ลูกนะครับ ส่วนอันที่สอง ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะครับ คำว่าพ่อแม่เดี่ยวก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นพ่อหรือเป็นแม่เพียงคนเดียวอยู่กับลูก คุณพ่ออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือคุณแม่อาจจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ เขาเรียกว่าพ่อแม่เดี่ยวเนาะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ หรือผู้ปกครองนะครับ คนเดียวอยู่กับเด็ก ซึ่งพ่อแม่หรือผู้ปกครองนั้นอาจจะมีความหลากหลายทางเพศนั่นเอง อ่าก็อย่างเช่น ครอบครัวขยายนะครับ อันนี้จะประกอบไปด้วยคือครอบครัวใหญ่นะ ขยายมันก็คือใหญ่นะครับ ก็จะมีเยอะมาก คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ลุงป้าน้าอา แล้วก็ลูกๆหลานๆอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นครอบครัวขยาย ใครอยู่บ้านหลังหนึ่งมีน้า มีอา มีลุง มีอาคุณตาคุณยายเนี่ย เขาเรียกว่าครอบครัวขยายนะครับ เนาะ ก็คือครอบครัวใหญ่นั่นแหละ ให้เราจำง่ายๆ ถ้าเขาถามว่าครอบครัวขยายคืออะไร คือมีพ่อแม่ลูก แล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนข้ามรุ่น ครอบครัวข้ามรุ่น ก็คือสมาชิกที่เป็นหลานอยู่กับปู่กับย่านะครับ หรือตายายเนาะ ข้ามรุ่นไปเลย ไปรุ่นคุณตาคุณยายเลย ไม่ได้อยู่กับลุงป้าน้าอานะครับ เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกนะครับ ไปให้ช่วยดูแล อย่างเช่นใครเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ เหมือนคุณครูเทพเนี่ย อยู่ต่างจังหวัดก็อยู่กับคุณตาคุณยายนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็จะคุยกับตายาย เพราะว่าตายายเนี่ยรู้ใจเรา คุณพ่อคุณแม่ก็มาทำงานหาตังที่กรุงเทพเนาะ อันนี้นะครับก็คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นในลักษณะครอบครัวข้ามรุ่นก็จะอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นหลักนะครับ ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ก็มีหน้าที่หาตังค์ให้เรานะครับ หาค่าเล่าเรียนให้เราส่งไปให้เราเรียนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้น่าจะ อยู่กับพ่อแม่แล้วเนาะก็ขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยมีเด็กต่างจังหวัดบางคนเป็นเด็กต่างจังหวัดก็จริงนะครับแต่ก็อาจจะมาซื้อบ้านมาสร้างถิ่นฐานตรงนี้มีบ้านมีธุรกิจอย่างเงี้ยครับก็มาอยู่ พอมาอยู่ก็ไม่ค่อยได้กลับไปต่างจังหวัดแล้ว ทีนี้ก็บวกกับที่ต่างจังหวัดคุณปู่คุณย่าก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วเนาะท่านอาจจะไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยย้ายถิ่นฐานมาที่ กรุงเทพเลย ก็อาจเป็นได้เนาะ แยกให้ออกนะครับขยายก็คืออยู่กันเป็น อ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนเลยนะครับขยายเนาะถ้าข้ามรุ่นก็คืออยู่กับปู่ย่าตายาย ให้เราจำไว้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแผนผังนะครับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะครับที่มีสามรุ่น เนาะสามรุ่น ก็ได้แก่รุ่นปู่ย่า ตายายพ่อแม่แล้วก็รุ่นลูกก็เรียงลงมาเลย นะครับเรียงตามนี้เลย นี่คืออาวุโสสุดอ่ะเดี๋ยวทำตัวสัญลักษณ์ไว้ให้ นี่นะครับได้สามรุ่น ปู่ย่า อ่าเดี๋ยวปู่กับย่าตรงนี้นะครับ รุ่นปู่กับย่า ตัวสีแดงตรงนี้ ตายาย ปู่ย่าตายาย เดี๋ยวทำตัวสีแดงไว้ เป็นรุ่นเลย นี่นะครับมีสามรุ่นรุ่นแรกก็คือเป็นปู่กับย่า รุ่นที่สองตากับยายสามพ่อแม่และก็ลูกนะครับมีสามรุ่นเนาะเห็นไหมครับแผนผังนี้ เห็นไหมปู่ย่าก็จะเป็นครับอายุมากเลยตายายก็อายุอีกประมาณหกสิบถ้าเป็นปู่เป็นย่าเนี่ยก็น่าจะ เจ็ดสิบขึ้นนะครับเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นวัยทำงานก็อาจจะสักสามสิบ นะครับจนถึงห้าสิบปีเนาะถ้าเกิดเป็นรุ่นลูกเนี่ย ก็ตั้งแต่นั่นเลย สิบสองถึงสิบแปดปีเนาะนะครับนี่เป็นรุ่นลูกก็แบ่งเป็นสามช่วง ต่อไป มาดูนะครับความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวเรา นะครับครอบครัวที่จะทำให้สมาชิกทุกคนมีความสุขเราต้องปฏิบัติอย่างนี้นะครับทุกคนต้องเกี่ยวข้องกันเป็นพ่อแม่ลูกกันหรือว่าเป็นญาติกันนะครับเนาะที่อาศัยอยู่ด้วยกันเราก็ต้องเชื่อฟังท่าน อย่างเช่นเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ได้เจอคุณครูเลย นะครับเจอแค่หน้าจอก็ไม่กลัวเนาะบางทีบอกหรือว่าตักเตือนไปก็ไม่ฟัง นะครับแต่ถ้าเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ท่านว่ากล่าวตักเตือนเราก็ต้องเชื่อฟังนะครับเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมได้ เราก็จะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะครับแต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าเปิดได้ไหม นี่เด็กดีนะครับต้องหนึ่งแหละ ต้องมีความสามัคคีนะครับไม่ทะเลาะกัน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ไม่ว่าจะกวาดบ้านหรือ ล้างจานก็ได้นะครับเราต้องฝึกเนาะถ้าเราไม่ฝึกตอนป หนึ่ง ป สองเนี่ย พอเราโตขึ้นไปเราก็ ไม่อยากทำนะครับเราต้องทำตั้งแต่เด็กๆถ้าโตขึ้นปุ๊บมันก็ดัดยากไม้มันแข็งและดัดไม่อยู่นะครับ หรือจะ นี่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน อาจถ้ามีพี่นะครับอาจจะสอนหนังสือน้องนะครับเพื่อแสดงถึงว่าเรามีความรักความสามัคคีกัน นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำง่ายๆ อ่าอันนี้พ่อแม่เอาใจใส่เราในเรื่องของการศึกษาของลูกนะครับเช่น เรียนรายวิชา แต่ละวันเนี่ย มีการบ้านอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เราต้องดูแลใจใส่นะครับ นี่คำว่าผู้ปกครองเนี่ยความหมายนะครับก็คือผู้ให้การอุปการะเรานะครับเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเรา และพัฒนาพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองของท่านนะครับ ปกครองด้วยความคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายจิตใจ นะครับผู้ปกครองอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าญาติคนใดคนหนึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์ดูแลเรานะครับเนาะ ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุข จบในเรื่องนี้นะครับ มีใครสงสัยไหมว่าต้องทำยังไง อ่ะหัวข้อนี้ ความรักและ ความผูกพันในครอบครัวเรา ยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างเช่นทำอะไรหลายคนก็ตอบว่าผมจะตั้งใจเรียนหนูจะตั้งใจเรียนใช่ไหมเป็นคำตอบยอดฮิต เนาะแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ต้องทำได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่ม เดี๋ยวจะให้เขียนงานนิดหนึ่ง สมุดหนึ่งเล่มนะครับ เดี๋ยวขึ้นวันที่ก่อนนิดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อน วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่แปดเดือน พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กิจกรรมที่นักเรียนนะครับ ปฏิบัติอยู่ที่บ้าน ปฏิบัติ
ใช้สมุดของเล่มหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ เล่มหนึ่งได้ครับ ยังไม่หมดเนาะ กิจกรรมที่นักเรียนปฏิบัติอยู่ที่บ้าน มีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่ทำอยู่บ้านมีอะไรบ้างครับ คิดว่ามีอะไรบ้างที่ทำอยู่บ้าน อ่านหนังสือเคยไหมครับ เคยไหม อ่านหนังสือ อ่ายกตัวอย่างนะครับ อ่านหนังสือ สอง เอา เอาสัก เอาสักกี่กิจกรรมดี
อืมห้า ห้า
อ่านหนังสือแล้วทำอะไรอีก อ่ะ ช่วยหน่อยที่บ้าน หนูทำอะไรบ้าง เทอมหนึ่งอ่ะ
ถูพื้นครับถูพื้นล้างจาน
โอ้โห ออกกำลังกาย
ออกน้ำ
กิจกรรมนะครับ ที่เป็นกิจกรรมอะไรบ้าง
ดูแลน้องดูแลน้อง
เอาโหน่ารักมาก ดูแลน้อง
อันนี้มีอยู่ในหนังสือไหมคะ
อ๋อ อ่ะ ลองเอานอกเหนือจากหนังสือดูนะครับ ที่เราทำมา มาแชร์กันดีกว่า ที่หนูทำอยู่บ้านช่วงออนไลน์ มีใครปลูกต้นนงต้นไม้อะไรไหม ดูแลใจใส่เรื่องอะไรบ้าง
ดูแลบ้านค่ะ รดน้ำต้นไม้ค่ะ
อ่า รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ อ่ะ มีอะไรอีก อ่านหนังสือออกกำลังกาย ดูแลน้อง อะไรอีกครับ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เขียนไปแล้วอะไรให้ได้สักห้าหก หก หกข้อ อะไรอีกนะ ติ๊กตอก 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 ช่วยหน่อย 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 ที่หนูทำอยู่ที่บ้านกิจกรรมอะไรบ้าง
กวาดบ้านครับกวาดบ้าน
อ่ะ เพื่อนบอก กวาดบ้าน
เก็บของเล่น
กวาดบ้านและเก็บของเล่น อ่ะ มาช่วยกันหน่อยอีกสักข้อหนึ่งอะไรครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊ก
รีด
ฮะ
รีดผ้าค่ะ
อะไรนะลูก
ตรงไหนบอกบอกว่ารีดผ้า
เลข
ขอชัดๆอีกทีหนึ่งนอกจาก
มันไหมบอกว่ารีดผ้าค่ะมันไหมบอกว่ารีดผ้า
อ่าสิ โอ้รีดผ้าได้ด้วยเหรอใช่ลูกรีดไม่กลัวเตารีดมันไอเนี่ยรีดจริงปะเนี่ยหรือว่าหรือว่าพูดเฉย
รีดจริงค่ะ
ๆโอ้โหอ่ะให้ก็ได้เพื่อนบอกว่ารีดผ้าโอ้ทำได้จริงไหมเนี่ยเก่งมากเลยครับถ้าทำได้ โอ้รีดผ้า ซักผ้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคเนาะเราต้องซักผ้าให้ได้นะครับอ่ะแถมอีกข้อหนึ่งเผื่อเพื่อนอยากแสดงความคิดเห็นน่ะ ได้อีกข้อหนึ่งลูกเอาอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอีกข้อหนึ่งเร็วช่วยกัน
ดูทีวีค่ะ
อ๋อกิจกรรมดูทีวี อ่าดูโทรทัศน์ ดูทีวีและละครนะ ดูทีวี และละคร อ่ะแถมอีกข้อหนึ่ง มีอะไรอีกหมดหรือยังถ้าหมดแล้วก็หกข้อ ลองเสนอมาได้
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เพื่อนบอกหมดแล้วค่ะไม่อยากเขียนเยอะมีอีกไหม
กำลัง
ใครจะเสนอลูกเสนอได้นะอีกข้อหนึ่งได้นะครับ
กำลังกายค่ะ
อะไรนะ
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายครูเขียนให้แล้วครับอยู่ข้างบนนี่ไงออกกำลังกาย
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกต้นไม้ตรงนี้อ่า
แล้ว
อ่ะปลูกต้นไม้
ดูแลครอบครัวค่ะ
อ่าและก็ ทำกิจกรรมร่วมกันเนาะอ่าทำกิจกรรมร่วมกัน เอาแค่เจ็ดข้อพอ เจ็ดข้อนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเอาตัวการ์ตูนมาให้วาด ตกแต่ง นี่หาตัวนี้แล้วกัน
ใครจะทำไม่เหมือนกันก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ต้องให้มีเจ็ดข้อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คุณครูได้ค่ะคุณครูเทพเอารูปเด็กผู้หญิงมาให้หนูวาดรูปดูหน่อยได้ไหมคะ
เด็กผู้หญิงใช่ไหมครูจะหาหน่อยนะเด็กผู้หญิง นี่ไงถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะตรงรูปนี้ได้เลยเนี่ย มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ โอ้ อ่ะ ใครจะวาดเป็นไอเดียเก๋ๆของตัวเอง ระบายสีด้วยก็ได้ ไม่ต้องวาดหมดก็ได้นะ วาดเลือกเลือกเลือกเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้ หรือใครจะวาดหมดก็ไม่ผิดนะครับ เนาะ อันนี้เอาตามความสมัครใจเรา ตามความสมัครใจ
ครูเทพคะถ้าไม่วาดรูปได้ไหมครับ
ได้ครับ ตกแต่งเป็นอย่างอื่นได้เนาะ เพื่อความสวยงาม โอเค เพื่อความสวยงามครับ นอนหนูหายไปไหนเนี่ย กินพื้นที่เหรอ อ่ะ นอนหนูนี่ มีอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะครับ เขียนให้สวยงามนะครับ